ปีใหม่นี้ หลวงพ่อ ขอ อวยพรให้ ลูกหลาน ทุกๆคน ทั้งที่อยู่ในประเทศไทย และในต่างประเทศ จงมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ สมปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจน ถึงคราว ขัดสนก็ขอให้มี คน ให้ความช่วยเหลือ อย่าลืมวัดอย่าลืมพระพุทธศาสนา และคน เคารพ นับถือ ให้มีความกตัญญู รู้คุณคน ประเทศชาติพระศาสนาของพระพุทธเจ้าและพระมหากษัตริย์ และบุญคุณของครูอาจารย์ ผู้เคยมีพระคุณทั้งหลาย ตลอดถึง สัตว์เลี้ยงในบ้าน ที่ช่วย ทำไร่ไถนา ขอให้ยึดหลักธรรม คำสอน ของพระพุทธเจ้าไว้เป็นหลักปฏิบัติ คือ ละเว้นจากความชั่ว ทำความดี ทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว มีศีลมีธรรม อย่าเห็นแก่ตัวอย่าขี้เกียจ ให้รู้จัก ขยัน อดทนทำมาหากิน แล้วลูกหลานทุกๆคน ก็จะประสบแต่ความสุข โชคดีปรารถนา สิ่งใดจง ประสบทุกประการเถิด ขอให้ลูกหลานทำความดีไว้ ทุกตอน จะได้รับ ผลตลอดไป อิจิตังปฏิตัง ตุมหังกิปะเมวัสมิจตุสัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนรโส ยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี เอคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธา ปัจจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุ
เต็มแล้วทำไง ไม่มีอะไรจะถ่ายแล้ว
ของพวกเราได้จุดธูปเทียนที่พระพุทธ นะครับ สิ่งที่เป็นมงคล
อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ หิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุป ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอา ปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุ
มาตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะแจกพระนะครับขอให้นั่งเป็นแถว นะครับถ้าอยู่นอกบริเวณลานบุญนี่เราไม่แจกนะครับ แจกพระพร้อมด้วยปฏิทิน นะครับนั่งเป็นแถวครับ เชิญมา นั่งกันเป็นแถวเลยนะครับนั่งกันเป็นแถว นะครับ คงจะไม่เดินไปแจกทั่ววัดนะครับเอาเฉพาะบริเวณลาน
ยาลมัทายาลมันนายาลวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมัสสะกายสาธิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพระมจริยานุกา ยา เยติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังออุปาเทสามิ
มีพะโล้นะครับ เดี๋ยวทานอาหาร คุณเจริญแจ่มใส ต้มจืด ครับ ครับเป็นภาพที่น่าประทับใจ เป็นบรรยากาศ ของวันใหม่ ท่านได้ให้แง่คิด ในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะให้เป็นคนได้รู้จักทำความดีเป็นคนกตัญญูกตเวที
ปีใหม่ กำลังจะมาถึง แล้วปีเก่าก็จะผ่านไป เพราะฉะนั้นทุกคน อยู่ในที่นี้ก็ดีที่อื่นก็ดี ก็ทำอะไรให้มันเกิด เป็นสิ่งที่ ใหม่ๆสิ่งเก่ามันจะผ่านไปแล้ว ที่ว่า ใหม่ๆแล้วก็หมายความว่า ทำสิ่งที่เรา จะประพฤติปฏิบัติ ประกอบอาชีพ ทำมาค้าขายทำไร่ทำนา เป็นอาชีพของคนไทย จะทิ้งไม่ได้ จะทิ้งก็ตาย ไม่มีอาหารจะกินก็ต้องตาย แต่ทีนี้ คนไทยเรา นับถือ ประพฤติปฏิบัติกันมาแล้วเป็นเวลาช้านาน ที่เรียกว่า เป็นของประพฤติปฏิบัติก็หมายความว่าเราต้องกินข้าว ต้องมีที่อยู่ที่อาศัย อันนี้ เป็นหน้าที่ของ เรา จะต้องทำ จะต้องคิด จะต้องทำหน้าที่ กีดกั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นการ ที่เรา มาอยู่ จะไปที่ไหนก็ตาม ที่เป็นแผ่นดินของเมืองไทย เราต้องเคารพกฎหมายบ้านเมืองเคารพ พระพุทธศาสนา ยึดเอาคุณของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก ตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงบัดนี้ก็เป็นเวลา 2,000 กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้น เรา ต้อง นับถือ พระพุทธเจ้า เป็น ที่ระลึกของเราตลอด ชีวิตของทุกๆคน ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนานี่ก็ ยึดเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระสงฆ์เกิดทีหลัง เมื่อพระสงฆ์เกิดขึ้นมาแล้ว ก็มีรัตนะ สามประการ คือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ ทุกคน เราจะต้องยึดเอาคุณพระรัตนตรัยทั้งสามนี้ เป็นที่พึ่งพาอาศัยสืบต่อไป และที่สุด ก็ให้คน ไทยเราทุกๆคน จง ยึดเอาคุณพระ เป็นที่พึ่งตลอด ไม่ใช่ว่ายึดถือชั่วขณะ เดียว ครู่เดียวไม่ใช่อย่างนั้น ยึดเอา ครู่เดียวช่วงเดียว ช่วงเดียว ไม่ใช่คน ที่เป็น นับถือพระพุทธศาสนาโดยแท้จริง คนไทยแท้ๆไปถือเอา ศาสนาอื่นมาเป็นยึดเป็นที่พึ่ง อย่างไรก็ไม่ถูก ที่ถูกต้อง ถือเอาคุณของพระพุทธเจ้า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่ระลึกคุณบิดามารดา ปู่ย่าตายายของเรา เป็นหลัก ในที่สุด ก็ขอให้ทุกๆคน นับถือตลอดไป ยะถาวริวหาปุราปริปุเร วิสาคลังเอวะเม มณิโชตินังเปตานัง อุปกปติอิจิตังปฏิตังสุมังคิปเม วัตมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโส ยะถามณิโชติรโสยะถา
ครับเดินรับน้ำพุทธมนต์แล้วเดินออกตรงโน้นเลยครับ เดินตามกันไปจะได้ไม่ แออัดครับเดินตามกันไปเลยครับ
แล้วก็มานี่ครับ
พุทธมนต์แล้ว เดินออกทางโน้นเลย
ได้
ครับช้าๆครับหลวงพ่อจะ
วนรับน้ำมนต์แล้วเดินออกเลยครับ
พรมน้ำพุทธมนต์ให้
เดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆจะได้ทั่วถึงครับ
ท่าน ครับรับแล้วออกไปเลยครับ รับน้ำพุทธมนต์ทางนี้แล้วเดินออกไปเลยครับเดินออกไป
ให้ไว้ที่บ้าน
ถ่ายนี่ก่อน ถ่ายวีดดีโอไหม
เป็นสิริมงคลเพื่อกราบไหว้บูชา
ถ่ายวีดดีโอเอานี่ เดี๋ยวจะถวายพระ เขาตั้งไว้แล้วเขาตั้งไว้แล้วคนหนวดอะถ่ายคนหนวดอะ
เราทำแจกให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์เมื่อคืนนี้ก็แจกไปรอบนึงแล้วนะ
ถ่ายคนหนวดตัวนู้นคนหัวโล้นอะเอา เดี๋ยวกูจะไป
รอบเช้าที่จะแจกเหรียญ
ถ่ายวีดดีโอกูด้วย
เป็นเหรียญที่ระลึกใน วันปีใหม่ เป็นรุ่นเสมาเนื้ออัลปาก้า ไม่มี ลองรับ ในการจัดงานในปี 2557 ถึง 2558 ซึ่งเป็นการ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โครงการสวดมนต์ข้ามปี ทำความดีข้ามพศ ซึ่งกิจกรรม ในปีนี้นะฮะมีการสวดมนต์ แล้วก็จะทำบุญวันที่ 1 ปี 58 เป็นปีใหม่ จากการ สังเกต งานที่ผ่านมาที่เราตั้งเป้าไว้ว่า ประมาณ 300-500 คน เพราะว่าเป็นปีแรกที่เราไม่เคยจัดเลยในเรื่องของการสวดมนต์ข้ามปี แต่จากภาพเมื่อคืนนี้นะฮะก็เป็นทำให้เรารู้สึกภูมิใจดีใจนะครับ ที่คนมาร่วมพิธีเกินกว่าคาด จากที่เราตั้งเป้าไว้ 300-500 เนี่ย นะเมื่อคืนนี้1,000 กว่าถือว่าเราประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่เราภูมิใจก็คือว่าเราเห็นถึง ความพร้อมเพรียงนะฮะ การให้ความสำคัญของพุทธศาสนิกชนที่มาในค่ำคืน นี้ และ คือบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะที่เป็นแรง ดึงแรงศรัทธาที่คนเข้ามาในส่วนตรงนี้ที่เรา คาดการผิดว่า เป็นกังวลกลัวจะไม่ถึงตามเป้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือของ หลายฝ่ายโดยเฉพาะ คณะกรรมการวัดฝ่ายสงฆ์ ของวัดตะโกและฝ่ายสงฆ์จาก วัดพระศรีมหาธาตุ ฝ่ายสงฆ์ซึ่งโดยท่าน ธรรมวิเทศ เจ้าวาดวัดธรรมประทีปวอชิงตันดีซีซึ่งเป็น คีย์แมนของฝ่ายสงฆ์ในเรื่องของ กิจกรรมในครั้งนี้นะฮะเพราะว่าทางนี้เราไม่มีความรู้เลย ก็เราได้รับความรู้แล้วก็ได้รับการแนะนำจากคณะของสงฆ์ที่มาร่วมจัดพิธีการทั้งหมดนะก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วเราก็มาประเมินคุยกันแล้วว่าเราจะจัดเป็นประเพณีเป็นทุกปีตลอดไปถือว่ามันเป็นกำลังใจและเป็นการเริ่มต้นที่ดีให้กับพุทธศาสนิกชนได้รับสิ่งที่ดีที่งามนะอันนี้ก็ ขอฝากไว้ว่ากิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่จะเสริมตัวเราที่เป็นมงคลเพื่อให้กระทำในสิ่งที่ดีงามจะเป็นผลดีต่อการดำเนินชีวิต ของเราชาวพุทธซึ่งยึดหลักในเรื่องของความเป็นพุทธในเรื่องของประเพณีและสิ่งที่ดีงาม การทำงานนั้นอาจจะต้องมี สิ่งบกพร่องบ้างแต่เราก็ต้องประเมินแล้วเราก็ จะปรับปรุง ในคราวต่อไปนะฮะ แล้วก็ มองในเรื่องของ การบริการเรื่องสถานที่นะฮะ ก็จะได้ หาทางปรับปรุงให้มันเรียบร้อยขึ้นเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกนะฮะก็อะไรที่ มันขาดตกบกพร่องไปนะฮะก็ต้องขออภัยสำหรับสาธุชนที่มาร่วมงานเมื่อคืนนี้และก็เมื่อเช้านี้ในวันทำบุญปีใหม่
ครับก็ขอสวัสดี ท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่าน ทุกอาชีพทุกสาขาโดยเฉพาะท่านพระครู โสพลธรรมนิเทศ ท่านได้ให้ความช่วยเหลือกับทางวัดตะโกหลวงพ่อรวยของเรา เป็นอย่างดี ให้ความร่วมมือและได้จัดงาน สวดมนต์ข้ามปีซึ่งเป็นปีแรก ทางวัดตะโก หลวงพ่อรวยเรานั้นได้จัดขึ้น จากความร่วมมือของท่านพระครูโสพลธรรมนิเทศ ซึ่งท่านได้มาฝาก เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ ซึ่งกับผม นายประเสริฐมโนแจ่ม เป็นผู้ติดตามหลวงพ่อดูแลหลวงพ่อและขับรถให้หลวงพ่อประจำอยู่ เป็นระยะเวลามา90 ปี งานบุญวันนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีซึ่งสาธุชนทั้งหลาย ก็ได้ มาแสดง ความกตัญญูต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อรวย ซึ่งพวกเราได้ซาบซึ้งและ บุญบารมีของท่านนั้น คิดว่า กับผมคิดว่า คงจะแผ่ไปถึงสหรัฐอเมริกาโดย ญาติพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างแดน คงให้ความเคารพนับถือหลวงพ่ออยู่ จงมีความสุขความเจริญ ดังที่ท่านหลวงพ่อได้ ให้พรปีใหม่ นี้ ทุกๆคนครับผม
ครับสำงานสำหรับงานในวัดของเรานะครับ ที่ผ่านมานะบางครั้งมันก็มีอุปสรรค นะครับนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็พยายามแก้ไขปัญหากัน ก็จนสำเร็จลุล่วง มาด้วยดีเสมอนะครับ และในปีนี้นะครับในการจัดงานของทางวัดเรานะครับ ในความเห็นของผมนะผมว่าปีนี้เราประสบความสำเร็จมาก นะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย เราก็ว่าเราดีแล้วนะปีที่แล้วเราว่าประสบความสำเร็จแต่ว่า คนเราว่ามามากแต่ปีนี้มีมามากกว่า 2-3 เท่าก็ถือว่าการดำเนินกิจกรรมของวัดในปีนี้เรา ประสบผลสำเร็จอย่างมากที่สุด นะแล้วก็หวังนะความคาดหวังของเราคือปีหน้าเนี่ย ก็อยากจะจัดลักษณะนี้แล้วก็คาดว่า นะประชาชนคงจะ มาร่วมกิจกรรมกับทางวัดเนี่ย มากกว่าในปีนี้นะครับ นะ ก็ ในความคิดของเรานะครับนะก็อยากจะทำนี้เรื่อยๆไป นะ ติดต่อกันไปตลอดเพื่อให้ประชาชนเราได้มีส่วนร่วม นะโดยเฉพาะหลวงพ่อของเราเนี่ยนะ ในปัจจุบันนี้ก็เป็นที่เคารพรักนะของคนทั่วไป นะแทบเราพูดได้ว่าไปทั้งประเทศก็ได้นะครับ นะแต่ในเขตนี้ก็นะก็หลวงพ่อเราก็คือเป็นพระที่นะ มีอะไรนะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีคนเคารพนับถือมากที่สุดเพราะท่านก็สูงโดยทั้งคุณวุฒิวัยวุฒินะครับ นะแล้วก็นะท่านเป็นพระที่สมถะ นะ
คืออยู่อย่างพอเพียงนะท่านไม่ได้โลภโมโทสันอะไรนะ ท่านเป็นนักคิดนักสร้างนะครับนี่วัดที่เจริญมาถึงทุกวันนี้แล้วเฉพาะ บุญบารมีที่ท่านสะสมมาแล้วก็ช่วยให้วัดเราเจริญเติบโต นะครับ
ขอสวัสดีครับเนื่องจาก การจัดงานสวดมนต์ข้ามปีในปีนี้นะกันมีบรรดาญาติมิตรทั้งหลายได้มาร่วมในงานนี้เป็นจำนวนมากพอสมควร นะครับวันนี้ทางวัดก็ได้จัด งานนี้ขึ้นมาก็มีวัตถุเพื่อเป็นการ ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถเป็นข้อแรกเป็นข้อที่สองก็เป็นการฉลองอายุครบ 64 ปีของท่านพระครูสุนทรธรรมวินิตหรือหลวงพ่อรวย ส่วนอันที่สามก็เป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนชาวบ้านใกล้เคียงหรือที่มีสนใจทางพุทธศาสนาได้มาร่วมการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง งานนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ อันนี้ทางคณะกรรมการวัดก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้ความร่วมมือและสนับสนุนให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
เจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน อาตมาภาพพระครูโสพลธรรมวิเทศเป็นเจ้าวาดวัดธรรมประทีปวอชิงตันดีซี วันนี้ได้รับเกียรติ จากอย่างสูงสุดจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสุนทรธรรมนิมิตรหรือหลวงพ่อรวยภาษาธิโกและคณะกรรมการวัดตะโก ให้มาเป็นแม่งานในการจัดสวดมนต์ข้ามปีเป็นครั้งแรก ของวัดตะโกแห่งนี้ซึ่งการจัดงานก็ผ่านไปด้วยดีด้วยความร่วมมือของทางคณะกรรมการลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อและญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ ได้มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีในปีนี้ ต้องขออนุโมทนาขอบคุณทางคณะกรรมการที่ช่วยจัดงานนะโดยเฉพาะทีมงานของท่านมหาเก่งนะท่านมหาดิวท่านมหาเทพ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาคณะศรัทธาวัดธรรมประทีปวอชิงตันดีซีทุกท่านทุกคน แล้วก็ขออนุโมทนาขอบคุณทางคณะกรรมการวัดตะโกทุกท่านนะ ตั้งแต่ท่านอาจารย์สมนึกนะอาจารย์ กำจัดแล้วก็ท่าน ยมประเสริฐ แล้วก็ ท่านประธานมูลนิธิ แล้วก็อีกหลายๆท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ แล้วก็ขออนุโมทนาขอขอบคุณคณะสงฆ์วัดตะโกทุกท่านทุกรูปที่ได้เมตตามาเป็นกำลังใจให้ญาติโยมนำพาญาติโยมสวดมนต์ตั้งแต่6 โมงเย็นไปถึง6 ทุ่มเศษนะนี้ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้งานนี้สำเร็จ อันนี้ก็คือคณะญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่ได้มาร่วมสวดมนต์ในค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เมื่อปี 2557 ต่อปี 2558 ทุกท่านทุกรูปทุกคน ที่ได้มามีส่วนร่วมแล้วก็มาทำความดีข้ามพศกันกับหลวงพ่อรวย ก็ขออนุโมทนาบุญขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วย แล้วก็สุดท้ายก็อยากจะขออนุโมทนาขอบคุณทาง สหธรรมิกหรือญาติธรรมทาง Facebook ทุกท่านทุกคนที่ได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ข่าวนี้ทำให้ญาติโยมที่มาร่วมสวดมนต์นั้นจากที่คาดการไว้ประมาณ 300-400 ก็ขึ้นไปเป็นพันเศษนะก็ถือว่าท่านได้ให้ความร่วมมือในการช่วยประชาสัมพันธ์ขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านทุกคนไว้ในโอกาสนี้ อาตมาภาพ เป็น สร้างโอสถศาลายสส100 ปีวัดธรรมประทีปได้มาขอพึ่งพาบารมีของหลวงพ่อรวยปราสาทิโกเพื่อที่จะ ได้ บารมีของท่าน แล้วก็ญาติโยมสาธุชนที่เคารพศรัทธาหลวงพ่อเนี่ยไปร่วมสร้าง อุโบสถศาลายสส100 ปีที่วัดธรรมประทีปเป็นงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาและก็โดยเฉพาะที่ในสหรัฐอเมริกานั้นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อรวยมีจำนวนมากเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ต่างประเทศได้ร่วมทำบุญด้วยลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ในประเทศไทยก็ได้ช่วยกันสานต่องานพระพุทธศาสนาก็จะเป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนิกชนแก่ลูกหลานที่เกิดอยู่ในต่างประเทศด้วยโดยเฉพาะลูกหลานที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นจะต้องอาศัยวัดวาอารามเป็นสถานที่ศึกษาเราเรียนภาษาไทยความเป็นไทยของเราเพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านทุกสายบุญที่ได้ มามีส่วนร่วมในการช่วยกันสร้างอุโบสถศาลายสส100 ปีของวัดธรรมประทีปด้วยก็ขอเจริญพรขอความสุขความเจริญจงมีแต่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ในวันขึ้นปีใหม่ 2558 นี้เจริญพร